ถากันตั้งใจฟังธรรมเทศนานี่จะอธิบายงบคอสองเรื่องไว้ใกล้นี่แหละไม่ต้องอื่นไกะไรดอกคือความเกิดกับความดับเท่านั้นแหละข้อใหญ่ใจความนั่นมีอะไรกับความเกิดกับความดับแต่หากก่วงขวงมาก หมดทั้งโลกนี้ถองมันไม่เกิดกับเท่านั้นพูดง่ายๆของนิดเดียวแต่ห้ากว่าวมวมันควมกินความวม่วงขวางถามว่าเกิดก่อนหรือดับก่อนดับแล้วมัเคกิดแล้วเกิดแล้วมันเคด,ดับอพ <c oughs> ิจารณาลองดูะ อะไรเกิดก่อนอะไรด,ดับก่อนขันหากว่ายังเรียนว่าแต่เกิดอยู่เกิดกับดับก็เท่ากันราคาเท่ากันต่อเมื่อใดยังไม่สิ้นกิเลสตราบนั้นอนะ่ะก็เกิดกับดับเท่ากันแต่โดยส่วนมากคนเรานั่นชอบไปเกิด ไม่ชอบดับเ <c oughs> ห็นอะไรเกิดขึ้นมาใหม่เข้าใจวร่าของใหม่เคยชอบโอกชอบใจนังเด็กคนนี้เกิดข,ขึ้นมาชอบบอกชอบใจจูบชมแค่จนมี่ดีอะในเวลาดับจะเท้าโศกเดือดร้อนวุ่นวาย ความไม่เห็นตามเป็นจริงมันต้องเป็นอย่างนั้นความเป็นจริงแล้วถ้าไม่ดับมันก็ไม่เกิดไม่นเนียนอะไรจะเกิดมันดับซะก่อนมันค่อยเกิดเราทุกคนเนี่ยนะที่อยู่นี่เดียกันดั้งนั้นมีใครบ้างทีจะไม่ดับเอาหน้านีอทั้งหมดนี่นะ พิจารณาสี่ทว่วเนี่ยมันความดับทั้งหมดนี่พูดกันง่ายๆว่าตัวตาย,ยานั่นมันตัวจะอยู่ม่างๆหรือเ่พิจารณาตัวตายทั้งนั้นต้นไม้ภูเขาสัตวต์วัสทุกอย่างต้นหญ้าต้นอะไั้งหมด ที่เกิดขึ้นในเพื่อนวิถีแผ่นดินนี้นู่นเนเป็นของหลักทั้งหมดให้พิจารณาให้ดีถ้าพิจารณาไม่ดีก็เพิอเพลินลุกหลงมหมาเมอแล้วก็คงเกิดกันแล้วความอยู่เกิดแล้วมันอยู่เห็นว่ามันอยู่ เราเหินดีเราความอยู่ของของเกิดนันแต่แท้จริงมันเสื่อมเกิดมันก็เสื่อมเลยทุกจริงทุกอย่างเพราะเกิดขึ้นมาพบในวันนั้นเวลานั้นขณะนั้นต้องเสื่อมไปในตัวแต่มันเสื่อมทีละน้อยละน้อย ถ้าหากพิจารณาเห็นความเสื่อมในอย่างนี้เราเราจะไม่ประมาทถ้พิจารณาความเสื่อมความสิ้นไปของทั้งขานร่างกายทั้งตัวของเราและคนอื่นและสิ่งอื่นทั้งหมดในโลกอันนี้เห็นเป็นสภาว่าเป็นอยู่อย่างนั้นทั่วทุกตัวตน ไะไม่ประมาทจะมีสติอยู่ทุกเมื่อเราพิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างทั้งแต่ตนตั้งต่ตัวของเราในสาพิจารณาความเสื่อมหากไม่เห็นวราพิจารณาของไผ่น่าซะก่อนต้นไใ้เอาอยาต้นง่ายๆต้นไม้ลมลุกนันะ ต้นทิศต้นเขื่อนต้นตะกอและก็ตามเดิมมันเกิดง่ายใหญ่โตเร็วน่ะมันเกิดขึ้นมามันก็เกิดจะหาความเสื่อมที่ได้เวลามันนี้เดียวแค่ลอันนิดเดียวอ่ะไม่ไปก็เกิดเกิดจนมันเดินมาแล้วที่อื่นอ่ไม่ได้ทำไมผมก็เกิดคือแต่ตัว ไม่ลาดับแก่ทำชิ้นแกู่้แก่ด้วยไากไปรากกูตางกันเลยแก่ทุกกายตาพาสุดกันเอาต้นไมเป็นตัวอย่ห็งทา่ไหนตัวนาส่วนคืออีส่วนย้นความอะดิีต้นไมาเป็นสนุกแล้วถ้าจะมายืนต้นอีกแก่เหมือนกันแก่ไปโดยลำดับจนกระทั่ง มีแก่นมีกัวพี่มีแก่นจนกระทั่งมีลูกมีผล <c oughs> จะมาหาตัวคนเราหาไม่เห็นตัวของเราก็เห็นตัวคนอื่นให้ก่อนเห็น <c oughs> คนแก่คุนน้องคนอื่นให้ก่อนเห็นคนุคนแก่ของคนนั้น่ะ เอาคนแก่ที่มันในที่เห็นใน่ไปอยู่ยบันนั่นน่ะสาวไปหาแต่เมื่อเด็กแต่เมื่ยังหนุ่มมือคลอดมาที่แรกไนเสื่อมไปแต่ปรนไปสภาพทำรูกทุกลมไปแล้วยังเคยมาที่ายณนอาทั้งตัวของเราถึงยังไงยังไงก็ดี ถ้าหากไม่ทำความเพียรภาวนาไม่เห็นเล็ดขาดอันนี้พูดถึงเรื่องภาวนาถ้าไม่เกิดความรู้จากภาวนาแล้วไม่เห็นตามเป็นจริงเลยพระพุทธไเจ้าท่านสอนให้เห็นตามเป็นจริง เบื้องต้นยังให้ภาวนาไปก่อนให้จิตสงบไปก่อนอบรอมมาเป็นสมาธิไปก่อนเมื่ออบรอมเป็นสมาธิแล้วมันนั่งคิดเองเหรอกมันคิดตัวเองพิจารณาตัวเองเหรอกมันหักเกิดความสดทังเวทขึ้นในตัวของเราสลดคืออะไรใจมันหดหู แต่ไม่ใช่ใจเศร้าหมองใจเศร้าหมองก็ใจหดหู่มันต่างหากใจหดหู่นั่นมันสลดสังเวชแต่มันคิดถึงตัวของเราจะต,ต้องเป็นอย่างนั้นแล้วมันหดหูลงไปเศร้าหมองนี่คิดถึงเรื่องความแก่แว,แว้มตาแล้วเเศร้าโศกเสียใจ อะไรอาวอนกัวเราจะเป็นอย่างนั้นเพราะนั้นเลยเรียกว่าเศร้ยาโศกจิตใจไม่ตั้งอยู่ไม่ตั้งมั่นอยู่ในที่เดียวส่วนมโนนิจตใจย,ยิ่งตั้งมัน่นลงไป <c oughs> แล้วเกิดความสลดสังเวชในตัวของตน ล้วเกิดมาได้ของไม่ที่จริงเราลหลงไหลมานมนานแล้วเข้าใจว่าจะมีอายุยืนเข้าใจว่าจะมีสุขภาพอันดีเข้เาใจว่าได้ของดีถ้าหา,าวิาจารณอย่างนั้นแล้วมาพิจารณาเห็นยังไงแล้วแท้ที่จริงมันตั้งได้ตัวตายได้ของตายทั้งนั้น ได้ของอสุภาสติกูลนั้นได้ของชำรุดสุดส่งนั้นเราบำรุงบำรเลอรักษาทุกเมื่อแต่ว่ามันก็ชุรุดต่ทุกผันทุกเวลาทุกนาทีมี่อะไรจะมั่นคงท้าวรอ,อยู่ได้แต่เราไม่ได้คิดถึงมันยังค่อยไม่เห็นความจริงข้ามัน คนจริงคนกินเาต้องสุดต่อไปทุกวัน <c oughs> เห็นไม่เกิดคิดคิดอย่างนี้นเนต้องสลดใจมาตนลืมตนหลงตัวเพิ่งมารู้เดี๋ยวนี้เองเวลาล่วงเลยมานมนานไม่เกิดของรูคกามเข้าใจในตามเป็นจริงของมัน <c oughs> เหตุน,นั้นเนี่ยว่าการทำสมาธิภาวนามีอันนี้สงมากเห็นชัดตามเป็นจริงถ้าเห็นตามเป็นจริงแล้วสิ่งทั้งหลายนี้จะแต่ปวนไปกระตั้จะดับสูญสิ้นไปกระชางตัวของเรานี่แหละเป็นทีน่ตัวของเราเนี่เป็นตัวอย่างดับลงไปก็ มันเป็นอภาพาของมันเป็นอยู่อย่างนั้นแค่ห้ามมันไม่ได้แค่บอกก็ไม่พอนีน่เกิดขึ้นมาวันต้องแสบปวดอย่างนั้นของเหล่านี้แหละมันเมตรอ,อวันนี้มันจึงมาเป็นสภาธิที่ทนา่ะลองดูเดี๋ยวนี้ก็ได้พอหลับตาลงครับตรงนี้มันวิ่งหนุน วิ่งไปทั่วทุกแห่งท้กหนนะยิ่งไปทุ่งไปนาไว้ยิ่งไปป่าไปเถื่อนยิ่งไปเลือกไปสวนยิ่งไปหาลูกหาหลานยิ่งไปหาบ้านหาเรือนไปหมดนั่นเลยไม่เป็นสมาธิเราทำสมาธิต้องตั้งใจสิจะไปอะไรนั่งสมาธิอยู่นี่จะไปทำไม ของอันนี้มันจะต้องไปเกี่ยวข้องกับมันหรอกไม่เกี่ยวข้องกับมันมันจะอยู่นั่นละ่ะมันจะเป็นอะไรมาไม่เกี่ยวข้องก็ไม่เป็นอะไรให้เราเรานั่งเพราะนาสมาธินี่มันจะไปเป็นประโยชน์อ,อะไรไปยุ่งกับมันนานี้จะทําสมาธิตักบทมันลงเลยก่อนอย่าไปเกี่ยวข้องกับมันเลยทำให้เป็นสมาธิด้ก่อน เลิกคิดเลิกนึกสงบลงคงที่ให้เข้าถึงใจความกลางความว่างเปล่าความไม่นึกคิดความไม่คิดอะไรไม่สงสัยอะไรตัวที่เฉยตัวเป็นกลางนั่นแหละเข้าถึงตัวนั่นแนหะมันจะง่ายจังไปนิดเดียวัที สอนให้เอาไปง่ายเอาตรงนั้นน่ะให้ทำง่ายตรงนั้นน่ะข้าตรงกลางนันใช่ก่อนมนกลางตรงไหนก็เอาตรงนั้นไม่คิดไม่ลึกไม่ส่งไม่ต่ายแล้วสงห่าตรงหลังไม่คิดตองคิดนี้ไม่ปรุงไม่แจงไม่ปรุงไม่แจงมมันก็ยุดทันทีมันจะไปไหนก็เป็นสมาธิเมื่อเป็นสมาธิแล้ว ให้อยู่สักพักหนึ่งแล้วอยู่นานๆได้เท่าใหก็ดีถ้าเป็นบ่อยๆให้มันช้นีชนานมันคิดก็ได้มันไม่คิดก็ได้มันจะคิดตัวรู้จักแลามันคิดอยู่มันไม่คิดตัวรู้จักตอนมันไม่คิดเฉยๆอยู่ตัวรู้จักช็เฉยๆหมอบมาคับมันได้นั่นแหละจึงจะเป็นใจของเรา เราบังคับไม่ได้เป็นใจของเรานั้นพาเราวิ่งวนวิ่งหน้าวิ่งหลังออกตะแหลงสารพัดทุกอย่างน,นั้นไม่เป็นตัวของตนถ้าเราบังคับใจได้แล้วมันก็เป็นตัวของเรานีมันก็เป็นสมาธิคราวนี้เอาละจะคิดยังไงก็ออกจะพิจารณาความเกิดของเราเอาเถอะ ชัดขึ้นมาได้ทีนไความสงบนั้นเป็นธรรมเป็นบทบาทให้เกิดธรรมถ้าม่สงบแล้วก็ไม่พิจารณาแล้วก็ไม่เป็นธรรมทั้งหมดมันเป็นเรื่องโลกจิตไม่หยุดไม่ยั่งจิตไม่หยุดไม่อย,ย,อยู่มันเป็นเรื่องโลก เราสร้างนานเลยแล้ว,ลวสร้างโลกหลายครบหลายชาติก็คงสร้างมาแล้วถึงเราไม่รู้แบบคงชาติสร้างมาแล้วเหมือนกันพอรู้ได้ในปัจจุบันชาตินี้มันเคยเชินเราไม่ยังค่อยไปทางโลกมากกว่าทางธรรมนั่นหรด่งองอะ้รชนนี้สร้างมากกว่านนครับนี้เดียวคือให้พิจารณาเด็รทมคือมันยุด อยู่แล้วก็พิจารณาที่ทอยงางคบเกิดคมดับก็มีแหละมันจะเห็นที่ไหนคนทั้งโลกั้งบ้านทั้งเราไม่ได้ทำภาวนาทำทมาธไม่เห็นเราเห็นก็เพีออยงแต่ตะคพูดรเฉยๆน่ะนถ้าไม่ทําสมาธิอย่างนี้อย่างที่ว่านี่แล้วไม่เห็นตาไม่จริงเังนั้นยังทำสมาธิอันเดียวเนี่ย <c oughs> <c oughs> ขึ้นเป็นนรกนำกอบบุญเงินมันก็ขึ้นมาเป็นก้อนเป็นงอนขึ้นมาแล้วก็แตกพุ่ไปเป็นขึ้นแต่น้ำมันจะเป็นขึ้นเป็นก้อนแต่น้ำมันจะเป็นก้อน เป็นฟองกับน้ำมันเป็นก้อนแล้วก็แตกไปสลายไปตามแบบนีนน้แต่เขาเรียกว่าก้อนว่าขึ้นว่าก็อะไรว่าฟองว่าอะไรต่างๆมันเกิดจากน้ำเป็นน้ำมันเลยเขาเขาเรียกเรียกต่างๆไปอีกใจก็คือน,น้ำอาการที่เป็นขึ้น เป็นฟองลอยเรื่อ,อยหรือว่าเป็นนอนกอะไรต่างๆคือจิตนั้นมันอันเดียวกันอะไรแห่งเรียกสองอย่างเห็นนั้นจึงว่ามันมีอาการแตกต่างท่านจึงเรียกถ้าไม่แตกไม่ต่างานไม่เรียกอันนี้เราอยากจะรู้ให้ เห็นตัวใจใ่ก่อนอย่างเดียรู้จิตได้เห็นตัวใจใค่ก่อนของที่มันเฉยๆใช่ก่อนนั่นแหละตัวใจมันเป็นคลื่นเป็นล้นลอเป็นฟองเป็นก้อนอะไรต่างๆเกิดขึ้นมาเกิดมาจัดเห็นง่ายอาคารนี้พูดง่ายคราวนี้นเมื่อ เราเห็นอาการของจิตใจต่างๆแล้วเราปล่อยวางเรื่องนะไม่ปล่อยมันก็ปล่อยอย่างไม่วางก็ว้เนาะมันเป็นเรื่องเกิดดับเกิดดับเป็นสิ่งสารพัดมันเป็นสารพัดทุกสิ่งทุกอย่างแาต่มันเกนิดดับน้ำเิดน้ำแตกได้เราจะไม่ไปยึดต่อเราก็ไม่สมคืดจิตไม่ส่งตามเข้าหาตัวใจตาใจ หรือหาว่ามันไม่เข้าหาแล้วก็ต้องนอเข้ามาหาตัวใจให้อยู่นิ่งเฉยอยู่แค้ป่อนนี่แหลความสุขของเราที่จะได้รับเือจากสมาธิภาวนาถ้ามีการสงบมีการอยู่นิ่ง ทำความเปลี่ยนเพราะนาไม่มีประโยชน์อะไรเราเอาประโยชน์เพียงแค่นั้นได้ก่อนให้มันชํนนนนานีชํานาญถ้ามันอยู่ได้นานเท่าอะไรยิง่งดีได้อยู่นานก็ได้ชื่อได้ความสุขนานมันได้คู่หนึ่งคณะหนึ่งก็เรียกว่าความสุขน้อยจนคูน่เป็นคณะ การทำอย่างนี้บ่อยๆเขาเนี่หัดได้แล้วตอนนี้เรียกเราหัดจิตได้จะให้ดูนานเท่าไหร่ก็ได้ถ้ามีเรื่องอะไรกระทบจิตมันจะยุ่งมันจะวุ่นวายแล้วเข้ามาหาใจนั้นให้มาสะกบอยู่กับใจนั้น เราทำอย่างนี้ได้จำมวี่ปุนาญแล้วก็สามารถที่จะอยู่ได้ในุูกระดะอยู่ในที่หนก็อยู่ได้เรามาหัดตรงนี้แหละหัดเพื่อความอยู่รอดของเราเพื่อความอยู่ของเราในประจำวันของเราเพื่ออยู่รอดปลอดภัยของเรา ให้พิจารณนาความตายดังอธิบายมาแล้วมาละนังมรละนังพิจารณาว่ามาละนังเป็นอารมณ์คือไม่ให้จิตส่งไปภายนอกถ้ามันอยู่เฉพาะอารมณ์เหมืนเดียวถ้ามันอยู่ในครรบริกรรมเหมืนเดียว มารณังมารดาอยู่ขนานั่นมันออกมันส่งออกไปก็เด็กมันเข้ามาอยู่ในอารมณ์มเดียว <c oughs> ที่เจ้านา,า้งมารณังมารนังอยู่สำนโอติจนาอยู่อันเดียวนั่น,น <c oughs> คนที่ว่ามารณังใครเป็นคนว่ามารณัง กำน ốt เอาผู้ผู้ที่รูวว้อะวะผู้ที่ว่ามราณาคือผู้ที่ออคำน ố ประมรณาขันกำน ốt เอาคุณธให้ได้พิจารณาถึงความตายมีเรียกว่าเอาเอาอย่างาใกล้ๆพิจารณาถึงมรณะผู้ว่ามราณาเอาพิจารณาเกิใกล้ๆนี่แหละนั่นอย่างหนึน่งอย่างหนึ่งนั้นมรณะ พิจารณาานังอะไรมันตายกายเนี่ยมันแตกมันตายมันสลายมันดับทูนไปพิจารณาอะไรมันตายผมนั่นคือตายขนเฟปขนหนังอันนีน้มันตายพิจารณาเป็นคิดเป็นอันไปโดยลําดับหรือพิจารณาป็นส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้มะะาดหนังไม่ใช่ว่ามะะามะหน,นังเฉยพิจารณาไปพร้อม จะความกับความตายาแล้วนะนั้นตายจะเป็นอะไรมันจะเป็นดินน้ำไฟลมนใครเป็นคนว่ามาดานังคำโน้ตอาูว่าคบนี้นันนน่นกงหวางเสียันชี้อันลูกมันหวางเสียั่นเหลือแต่ผูว่ามาดานังจิตนั่นังเหลือแต่ผู้เ,เดียวละคะนี มันจะรวมผูว้วาเข้าไปชนิดมันมเข้าไปไม่มีไม่มีอัปอาจารย์ภายนอกเข้าไปอยู่ภายในคนเดียวพิจานณาหน้าเนี่ยเรียกว่ามันกลับจากภายนอกแล้วเข้าไปภายในเข้าไปหาคูิของใจคบของใจที่ท่านเรียกว่าภอวง คือพบของใจนั่นเองพบของใจยังมีอีกมันยังไปวุ่นวี่วุ่นไายมันยังสงสายอยู่ภายใน,นนั่นอีกมากมายเยอะแยะทีเดียว,ยวต้องไปชนะกันอีกชนะตะเวนเก่านี่แหละใค้ส่งใรุ้่นใช้ไหวให้จูงใช้แจง จนเห็นผู้ที่ปุงแต่ผู้ที่วุ่นวายนล่วก็จากอ,อกตัวผู้เห็นนั่นผู้ที่ไปเห็นด้วคืงก็แต่งผวุ่นวายนั่นก็หายไปอีกลวงเขาไปอีกเป็นผวาอีกก <c oughs> ารเป็นผวาอย่างนี้ทางนี้นั้น่อยละเอียดเข้าไปหน่อย มันยังปรุงแต่งอีกอยู่คิดก็ดคิดนาอย่างนั้นเหมือนกันจนกระทั่งมันไม่ปรงไม่แต่งมันอยู่เฉยรู้เท่ารู้เรื่องของขมเฉยลยู่ตลอดเวลาอันนั้นเป็นสิ่งที่ปรารถนาของผู้ภาวนาแต่ไม่สนุกไหแล้วมันไม่สนุก มัรุงมาแต่งเพืสนุกคือคนเรามันเคยคิดจะได้เกิดขึ้นมามันเคยจะปรุงจะแต่งจะคิดจะนึกันที่ไม่คิดไม่นึกไม่ปรุงไม่แต่งมันไม่ชอบกาที่รู้เท่ารู้รอบมันก็ไม่ชอบสีวยเช่นมันไม่หลงมันไม่มัวเมามันไม่ชอบใจมันเป็นนิสัยของคนมันเป็นอย่างนั้น แต่ธรรมดาของคนงต้องเป็นอย่างนั้นแหละแต่เวลาเป็นจริงจริงจังมาเป็นอย่างนั้นเน่าถ้ามันสนิทสนมกเขาไปปรุงแต่งแต่ในชอบใจเึงให้ละตรงน,นั้นอีกที่จะนาคู้ปรุงผู้แต่งผู้คิดคู้นึกนั้นอีกจกนละถอนม,มาเมื่อมันอยู่นิ่ง มีวามอู่รอบตัวอยู่สว่างจ้านั้นชอบใจ